ยัง แล้วก็ เอาเลยเอาเลย
อันนี้ซิลิโคนไซส์อะไรคะหมอ
อันนี้เหรอครับอันนี้650 cc เห็นไหม
เล็กเล็กไหมเล็กหรือใหญ่
เล็กไหมก็2เท่าของคนทั่วไป
โอเค
2เท่า คนปกติก็ใส่ประมาณ300บวกลบถึง400อะไรอย่างเงี้ยครับ ข้างขวา อ่ะข้างซ้ายมาครับ ข้างซ้ายมา คนนี้ใส่เท่ากันใส่สองข้าง
นี่ ถ้าใจอยากจะใหญ่ได้เท่าไหร่ขอหมอให้ได้หมดเลยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วว่าจะใหญ่เท่าไหร่อ่ะใส่ได้หมดอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันจะเหมาะสมกับคนคนนั้นหรือเปล่าคนไข้จะมีความเสี่ยงอะไรบ้างเราก็ต้องคุยกัน นะครับ อันนี้ก็650 cc นะ Mentor Extra Gel Mentor Extra Gel นะครับ
ของแท้
แท้ครับเพิ่งแกะมาเลยเนี่ยมีบาร์โค้ดมีอะไรนะ
รับตรงจากบริษัท ค่ะ
นี่ เป่งๆเลยอย่างเงี้ย นะ650สองข้าง รวมกันก็ประมาณ 1,300
ว้าว
ใหญ่แน่